สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกานะครับมาพบกับการรีวิวเลขสี่ตัวนะครับทางช่องครูเอกเลขพยากรณ์วันนี้เป็นเลขกลุ่ม สี่สามหกเก้า สี่สามหกเก้า นะครับกลุ่มนี้ขอมาทางห้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะลูกศิษย์ขอเข้ามานะครับเพราะว่าไปเจอเลขกลุ่มนี้อยู่ด้านหน้า มีคนหลายคนสอบถามผมว่าตัวเชื่อมนะมันมีผล ไหม ตัวเชื่อมคำว่าตัวเชื่อมนี่ผมอธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่าใครที่ติดตามครูเอกมาเนี่ยจะทราบดีว่าครูเอกจะดูเก้าหลัก ที่เป็นประเทศไทยนะประเทศไทยจะมีสิบหลัก ครูเอกจะดูเก้าหลักหลักเดียวที่ครูเอกไม่ดูคือเลขศูนย์ข้างหน้าเพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ถามว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ไหมคือมันเปลี่ยนไปได้ถ้าเกิดว่าเราอยู่ต่างประเทศหรืออะไรพวกนี้เวลาที่เราจะกดโทรเบอร์หรือว่าเบอร์ที่เราโทรจากสมมติว่าเป็นเบอร์ไทยแล้วไปเปิดใช้ต่างประเทศแล้วมันโทรกลับเข้ามาประเทศไทยเนี่ยมันจะขึ้นต้นด้วยบวกหกหกหมายถึงว่าเบอร์หมายเลขเนี่ยเป็นหมายเลขที่จดทะเบียนที่ไหนอะไรยังไงเงี้ยนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นบวกหกหกตรงนั้นมันจะไม่ใช่ศูนย์ นะครับหลายที่หลายทางก็นำไอ้อะไรนะศูนย์หกเงี้ยซึ่งตามคำทำนายไม่ดีนะศูนย์แปดเงี้ยตามคำทำนายไม่ดีก็เอามารวมด้วยบางทีที่บอกบอกสิบหลักสิบหลักอะ จริงๆสำหรับผมมันไม่นับตัวนี้ไม่นับศูนย์ตัวข้างหน้าเพราะว่าศูนย์มันเปลี่ยนแปลงได้อะไรที่เปลี่ยนแปลงได้หรือว่าเป็นหลักสากลของประเทศนั้นๆอยู่แล้วเนี่ยผมไม่นำมาร่วมเพราะมันใช้ได้ทั้งประเทศ มันอาจจะสำหรับผมผมมองไปถึงไอ้บวกหกหกที่เป็นรหัสของประเทศเราอ่ะมันหมายถึงอะไร สำหรับตรงนี้อันนี้เสริมให้นิดหน่อยนะครับสำหรับใครที่อยากเรียนรู้ลึกๆก็มาสามารถมาสมัครเรียนได้นะครับก็ บวกหกหก เรียกว่าความอุดมสมบูรณ์สำหรับผมนะผมมองแบบนั้นในน้ำมีปลาในนามีข้าวเป็นพื้นที่ที่มีเขาเรียกว่าอะไรมี ความสวยงามสิ่งจรรโลงใจสถานที่ต่างๆสวยงามเป็นเมืองที่น่าอยู่ ระดับต้นๆนะ ของเขาเรียกว่าอะไรของโลกอะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ก็มีลูกศิษย์หลายท่านที่แบบดูแบบเจาะ เยอะมากมากมายเหมือนกันเจาะลึกมากก็มีนะครับ ก็มองไปถึงรายละเอียดของรหัสต่างๆพวกนี้ด้วยนะอ่ะ ตรงเนี้ยตัดออก นะครับก็ดูเก้าตัวหลังแต่คราวเนี้ย แต่คราวเนี้ยอันนี้ขอเสริมเพราะว่ากลุ่มนี้มันมันเป็นกลุ่มที่ต้องอธิบายนะครับ คือ ในยุคหนึ่งผมเล่าให้ฟังก่อนนะในยุคหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ของบ้านเราเนี่ยมันมีแค่เก้าหลักมันไม่ได้มีสิบหลัก พอมันมันมีแค่เก้าหลักแล้วมันขึ้นต้นด้วยศูนย์แปดทั้งหมด ขึ้นต้นด้วยศูนย์แปดทั้งหมดรหัสที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในรหัสเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันจะมีแค่เจ็ดหลัก เพราะศูนย์แปดด้วยด้วยหลักการแบบที่ผมดูสิบหลักณปัจจุบันนะครับไอ้เก้าหลักณปัจจุบันนะครับที่เป็นสิบตัวแล้วตัดแค่ศูนย์น่ะ สมัยก่อนมันมีศูนย์แปดที่มันไม่สามารถเปลี่ยนได้ทุกเบอร์ต้องเป็นศูนย์แปดหมด ทุกเบอร์นะต้องเป็นศูนย์แปดหมด แล้วข้างหลังค่อยจะเปลี่ยนได้ ใครที่เกิดทันนะในยุคที่มันมีแต่ศูนย์แปดนะ นะครับ นั่นแหละ ข้างหลังมันมีอีกเจ็ดตัว มันมีแค่เก้าตัวนะเมื่อก่อน มีแค่เก้าตัวเพราะฉะนั้นอันไหนที่เหมือนกันเขาเลยตัดออกครับ เขาเลยตัดออก นึกออกไหมเจ็ดแปดเก้า เอ้ยไม่ใช่ มีแค่ศูนย์หนึ่งไม่ใช่ศูนย์แปดขออภัยขออภัยโทษทีโทษทีขออภัยขออภัยมีแค่ศูนย์หนึ่งที่มันเป็นเบอร์โทรศัพท์อ่ะ ศูนย์หนึ่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอีกเจ็ดตัวหลังศูนย์หนึ่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเจ็ดตัวหลังซึ่ง อาจารย์ผมนะครับอาจารย์นายแพทย์ธีรพันธ์ท่านก็ ท่านเป็นคนคิดค้นคนแรกไงแล้วเขาก็ดูเจ็ดหลักเพราะมันเป็นศูนย์หนึ่งไงนึกออกไหม ศูนย์หนึ่งแล้วก็เจ็ดหลักศูนย์หนึ่งแล้วก็เจ็ดหลักสมัยนู้นนะเบอร์โทรศัพท์อะสมัยนู้นนะใครเกิดทันนะ ศูนย์หนึ่ง นะศูนย์หนึ่ง แต่พอเป็นปัจจุบันพอเริ่มใส่ศูนย์แปดเข้าไปมันกลายเป็นศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดสามเขาเนี่ย ตอนนั้นอ่ะมันเริ่มสำหรับผมผมเริ่มมองแปดหลักละ เพราะว่าศูนย์แปดแล้วก็ตามด้วยเจ็ดตัวหลัง ไอ้ศูนย์แปดแล้วตามด้วยแปดตัวหลังเงี้ย นึกออกไหมมันมีเริ่มศูนย์ขึ้นมาศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดสองอ้าวคราวนี้มันเริ่มไม่เหมือนกันแล้ว มันเริ่มขยายออกขยายออก คราวนี้ตอนนั้นผมยังมองแค่แปดหลักอยู่นะศูนย์แปด ศูนย์แปดไม่มีเก้าตัวอืมนั่นแหละนะครับ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าถ้าผมเรียงผิดยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะครับ สมัยนั้นสมัยก่อนพอมันเป็นแค่ศูนย์หนึ่งมันก็เลยนองเพราะว่าศูนย์หนึ่งมันเปลี่ยนไม่ได้ไง พอมันขึ้นมาต้นศูนย์แปดเมื่อก่อนเป็นเก้าตัวใช่ไหมศูนย์หนึ่งแล้วก็เจ็ดตัวเป็นเก้าตัวมันเป็นสิบตัวตอนมีศูนย์แปดก็เป็นศูนย์แปดหนึ่ง คราวนี้ที่ต้องตัดก็แค่สองตัวหน้าและอีกหนึ่งก็ไปศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดสองอะไรก็เป็นแปดตัวหลัง นะครับ แต่ที่คำว่าเจ็ดตัวเจ็ดตัวเนี่ยเจ็ดตัวเนี่ยเขาเอามาแต่สมัยศูนย์หนึ่งอ่ะนึกออกไหม อันนี้อธิบายให้ฟังแบบเต็มๆเลยนะที่ใครไม่เข้าใจว่าตัวเชื่อมมันนับตัวเชื่อมยังไง นะครับผมมองแบบนี้ ศูนย์ เมื่อก่อนสมัยก่อนมันมองแค่เจ็ดหลัก แล้ววิธีการทำนายแบบนี้มันก็มาตั้งแต่สมัยนั้นแหละยี่สิบ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ จนเดี๋ยวนี้จนเดี๋ยวนี้มาปัจจุบันแล้ว มันมีสามอันแล้วศูนย์แปดศูนย์หกศูนย์เก้าเมื่อไหร่ที่มันมีเพิ่มเนี่ย ผมนับหมด ผมนับหมดนะจริงๆนับหมดผมนับตั้งแต่ผมตัดศูนย์ออกตัวเดียวข้างหน้าแต่ว่าไอ้แปดหกเก้าเนี่ยมันมีผลน้อยมากๆอ่ามีผลน้อยมากอาจจะเป็นแค่สิ่งแวดล้อมที่มากระทบแค่นั้นเอง หรืออาจจะเป็นแค่เปิดหน้ามาเป็นยังไงประมาณนั้นแค่นั้นเจออะไรบ้างแค่นั้นเองซึ่งถ้าถ้าคำอธิบายลึกๆนะครับมันต้องมาเรียนในชั้นเรียนนะจะมีอธิบายอยู่อธิบายสั้นๆตอนนี้มัน มันจะมันจะยากไปนะครับ พอมีศูนย์หกศูนย์แปดถามว่ามีผลสำหรับผมมี มีแต่มันน้อยแต่มีแน่ๆ นะครับ แล้วก็ดู อ่าไอตัวเนี้ยตัวแปดตัวหลังเนี่ย ผมเลยเอาที่รีวิวสี่ตัวนี้ผมเลยเอาแปดตัวหลังเนี่ยแบ่งเป็นหน้ากับหลังไง หน้ากับหลังหลังจากศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์เก้าแล้วก็แบ่งเป็นหน้ากับหลัง ไอ้ศูนย์แปด ศูนย์หกก็ตัดออกเพราะว่ามันเป็นเรื่องภายนอก แต่ถามว่าศูนย์แปด ศูนย์หก ศูนย์เก้ามีผลไหมมีมีไม่มีแค่ศูนย์ไอ้ไม่มีแค่ศูนย์ตัวเดียวแปดหกเก้ามีผลไหมมี แต่น้อยน้อยมาก นะครับแต่มี คราวนี้ มาพูดถึงวันนี้ก็คือเลขที่ลูกศิษย์ได้มาก็คือเป็นสี่สามหกเก้ามันไปต่อกับศูนย์แปดสี่สามหกเก้านึกว่าศูนย์เก้าสี่สามหกเก้าหรือศูนย์หกสี่สามหกเก้ามันมีตัวนี้ แต่ผมเข้าใจว่าแล้วเจ็ดตัวหลังเขานับเจ็ดตัวหลังไงครับ กลับไปที่ตอนเริ่มต้นที่ว่าเจ็ดตัวหลังเขานับไงแล้วตัวนี้ตัวเชื่อมมันมีผลไหมมี อย่างในกลุ่มเนี้ยที่ผมจะอธิบายเนี่ยก็คือมีมันมีผล นะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นการทำนายแบบเชิงสมัยก่อนที่อาจเป็นคู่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 มันก็มีแต่มันอันนั้นมันกระจายอย่างที่ผมบอกว่าเลขคู่กับสามตัวมันอ่านแบบภาพรวมมันกระจายมันมีผลน้อย มันอาจจะแบบคร่าวๆนะครับแล้วยิ่งมันอยู่หน้าด้วยมันก็มีผลน้อยแต่มันมีมีแน่ๆนะครับแต่ถ้าถามว่า แล้วไอ้ที่ ที่ว่ามันจะเอ่อมีเรียกว่ามันจะดูน่ากลัวมันอะไรไหมถ้าฟังวันนี้นะครับถ้าฟังตามตำแหน่งหรือคนที่ฟังติดตามครูเอกมานานเนี่ย มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นมันแล้วแต่เราชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นเอง มันอยู่ที่จริตเราว่าเราจะชอบมันไหมแค่นั้นเอง แต่ว่าอย่างวันเนี้ยเดี๋ยวผมจะรีวิวว่าไอ้ศูนย์สี่สามข้างหน้ามันมีผลต่อการ พูดจายังไง มีหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะโอเคอันนี้อธิบายเพราะว่าถามมาหลายวันแล้วไม่ได้อธิบายที่เจ็ดหลักแปดหลักเก้าหลักนับยังไงมาแบบไหนที่มาที่ไปปกติสอนในชั้นเรียนนะแต่วันนี้ อัดใจวันนี้เลยแล้วจำไว้ว่าสี่สามหกเก้าเนี่ย <laughs> พูดเรื่องตำแหน่งให้ดูว่านับเจ็ดแปดเก้านับกันยังมายังไง แต่คราวนี้สำหรับผมนะคุณนับยังไงก็ได้คุณสบายใจตรงไหนคุณก็นับเลยแล้วกันแต่สำหรับผมผมอธิบายให้ฟัง แล้วมันจะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกันหรือว่าไปเถียงกันว่าต้องนับแค่เจ็ดนับแค่แปดคุณจะนับยังไงก็นับแต่ผมอะ นับเก้าแค่นั้นแหละผมไม่เอาศูนย์อย่างเดียวแต่ถามว่าที่ผมนับเนี่ยสำหรับผมมันมีผลดีผลด้อยผลดีไม่ดีอะไรไหม สำหรับผมนะเลขมันบอกทางคุณชอบจริตเลขนี้คุณก็เลือกถ้าคุณไม่ชอบก็ไปเลือกเลขอื่น ไม่ต้องมาเถียงกันว่าดีหรือไม่ดียังไงนะครับ เพราะบางคนน่ะใช้แปดแล้วดีบางคนใช้ห้าแล้วดีอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมือนกันเพราะทุกคนเป็นปัจเจกบุคคลนะแล้วแต่คนชอบนะโอเคมาเข้าใจแล้วนะ มาสำหรับวันนี้นะครับผมตั้งชื่อ ผู้เปิดตัวตนอ่าผู้เปิดตัวตน นั่นก็แสดงว่าผมจะอธิบายด้านหน้าก่อน ผู้เปิดตัวตนบุคลิกเขาอะนะครับอธิบายด้านหน้าก่อนนะก่อนด้านหลังแต่ด้านหลังไม่ค่อยว่ากันนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ที่มาที่ไปก่อนแล้วกันก็คือประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่นะสี่ สาม สาม สี่ สาม หก หก สาม แล้วหก เก้า เก้า สามกลับไปดูย้อนหลังตามเลขคู่ที่บอกไปข้างต้นนะครับหรือใครจะดูเลขที่เป็นกลุ่มสามตัวก็สี่ สาม หก หก สาม สี่แล้วก็สาม หก เก้า เก้า หก สามนะครับสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้อ่ะมา สี่ตัวหน้านะครับสี่ตัวหน้าบุคลิกของคนเลขนี้นะครับที่เอามาตั้งเป็นชื่อคือผู้เปิดตัวตนก็คือบุคลิกเปิดหน้ามาเขายิ้มก่อนเลยขึ้นด้วยสียิ้มแย้มแจ่มใสเป็นคนที่ดูร่าเริงสนุกสนานและเป็นคนจริงจังด้วย คือเหมือน เหมือนอาการเจออะไรกระทบปุ๊บเนี่ยยิ้มแล้วก็สนุกสนานสวนเสเฮฮาเป็นคนเอะอะมาเทิง แต่นึกนึกถึงภาพนะคนสี่สามในสำหรับผมถ้าเป็นบุคลิกแถวหน้าๆนะ นึกถึงเพื่อนที่มันชอบโวยวายอ่ะชอบโวยวายชอบเสียงดังชอบนู่นเนี่ยชอบเปิดเผยตัวเองอะว่าเอ้ยจะเป็นยังไงไปไหนมาไหนก็มีแต่ว่า เพื่อนชอบนะ เพราะนึกอะไรเหมือนเป็นตัวเฮฮาเป็นตัวสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ แต่บางทีถามว่ามันไปตอบโจทย์กับบางอาชีพไหมบางทีก็ไม่ไม่ตอบโจทย์บางทีมันก็ดูเฮฮาโวยวาย ถ้าเป็นงานบริการก็หมายถึงพวกสนุกสนานสวนเสเฮฮาแต่แบบ ถ้าเป็นงานบริการบางคนก็ไม่ได้ชอบแบบเสียงดังอะนึกออกไหมเสียงดังเสียงโวยวายอะไรก็ไม่ค่อยชอบกัน แต่ไม่ใช่โวยวายแบบตะโกนตะโกนอะไรขนาดนั้นนะคือเป็นแบบคล้ายๆว่าเป็นคนแบบ สนุกก็เหมือนสังเกตดูเวลาคนหัวเราะแล้วหัวเราะเต็มที่อ่ะเออเป็นคนประมาณนั้นนะบุคลิกเขาอ่ะข้างหน้าจะเป็นแบบนั้นเปิดเผยตัวเองเลยว่าเป็นยังไงแต่ว่าข้อดีคือเขาแต่งตัวดีนะ แต่งตัวดีแต่งตัวสะอาดสะอ้านมีความมีแฟชั่นเป็น fashionista เลยล่ะ วิธีการเดินวิธีการย่างกรายอะไรอ่ะมันก็เหมือน เพื่อนคนหนึ่งคือมันจะมีอยู่คนคนหนึ่งอ่ะที่มีอาการประมาณเนี้ยในกลุ่มเพื่อนก็คือมันจะมีคนที่แบบเหมือนนำเพื่อน entertain เพื่อนหัวเราะแล้วก็แต่ชอบแต่งตัวด้วยเหมือนเป็นสีสันในกลุ่มเพื่อนอะไรเงี้ย ผมก็ก็ดูดีนะมันอาจจะไม่ใช่สายเสน่ห์ครับแต่สำหรับผมผมมองว่าเป็นคนที่ดูน่าสนใจ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าผมว่าก็โอเคนะเพราะมันก็ดูแบบ เออเวลาคุณขายของคุณก็เหมือนคุณเพื่อนไปเรื่อยคุณเป็นตัวของคุณเองอะไรอย่างเงี้ยเออสนุกสนานของคุณอันนี้แล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่คนชอบแต่ถ้าใครชอบสไตล์เงียบๆไม่พูดไม่จาเนี่ยไม่ใช่ <laughs> กลุ่มนี้ เปิดเผยตัวเองเต็มที่เลยนะครับยังไงก็อย่างนั้นนะ นะครับประมาณนี้สำหรับบุคลิกภายนอกนะแล้วแต่คนชอบ คราวนี้ด้านหลังสี่ตัวหลัง อันนี้ผมว่าเด่น เหมาะกับคนที่ไม่เลือกอะไรเลย เจออะไรมาทำหมดนะครับมาทีละตำแหน่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแบบลึกๆนะครับ คนตัวตนเป็นเลขเก้าครับมีความอิสระสันโดษสัมผัสไวเดาใจยากตรงที่ว่าเขาเป็นคนที่เลขเก้าชอบหาทางออกชอบหาอะไรใหม่ๆ ชอบสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยๆไปเรื่อยๆจินตนาการดีแล้วมาตามตำแหน่งต่อมาเป็น ตามตำแหน่งคือเลขหก ไอ้ที่เขาคิดที่เขาสร้างสรรค์ใหม่ๆเขามักจะ create มันออกมาให้ดูดีอยู่เสมอ ให้ดูเป็นความคิดสร้างสรรค์เป็นอะไรที่ดูเอาจินตนาการออกมาใช้เหมือนคือในหัวเขาอะเหมือนนึกภาพหกเก้าสำหรับผมก็คือพวกหัวศิลปินว่าจะต้องยังไงประมาณไหนอะไรยังไง แต่ก็ต้องดูตำแหน่งอื่นด้วยนะประกอบนะคือถ้าถึงคุณจะหกเก้าตรงนี้แต่ว่าตำแหน่งอื่นคุณไม่ได้เป็นแบบนักคิดคือเหมือนกับว่าคุณได้คิด มันมีจุดด้อยจุดหนึ่งของหกเก้าคือส่วนใหญ่เราจะคิดวนคิดแบบเข้าข้างตัวเองหน่อยๆมีความเป็นตัวเองสูงอะกลุ่มนี้นะครับเพราะหกกับเก้าก็มีความเป็นสูงอยู่แล้ว นะครับตำแหน่งต่อมาครับเป็นเลขสาม นะคนเนี้ยคิดจินตนาการกว้างแล้วชอบด้วยชอบถ่ายทอดด้วยอย่างนี้คือนอกจากบุคลิกภายนอกจะเป็นคนถ่ายทอดแบบตรงไปตรงมาสามหกเก้านี่ก็เป็นคนตรงไปตรงมานะ คิดยังไงจินตนาการไง อย่างนั้นเลย คือประมาณว่าคิดอะไรมันก็ต้องได้แบบนั้นอยากทำอะไรอยากสื่อสารไงก็ให้คนอื่นเห็นชัดๆเลยว่า อยากทำมันเนี้ย จะคิดแบบเนี้ย เออแต่ไม่ใช่ว่าใครจะทำไมนะไม่ใช่แบบเขาไม่ได้เป็นคนขวางโลกขนาดนั้นเขาแค่แบบเปิดเผยสิ่งที่เขากำลังคิดกำลังเนี้ยออกไปสื่อสารให้คนเห็นได้ดีเพราะว่าและอีกที่สำคัญคือตำแหน่งต่อมาเป็นเลขสี่ก็เป็นคนที่ คือประมาณว่าคิดอะไรสร้างสรรค์แล้วต้องได้ ได้ทำได้ลงมือทำได้ปฏิบัติได้เชื่อมโยงให้คนอื่นเห็นว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันเป็น ฉันจะต้องการแบบนี้ฉันจะทำแบบนี้คือเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะตรงไปตรงมากับตัวเองอยู่พอสมควร นะครับไม่ค่อยบิดผิว คือเป็นคนปากกับใจค่อนข้างจะตรงกันนะ ซิกแซก คือจะถามว่าซิกแซกไหมก็ซิกแซกได้นะแต่ว่าเป็นลักษณะการซิกแซกที่ เหมือนกับแบบว่ายังไงก็ได้ให้ให้เข้าทางตัวเองอ่ะ อืม ทำอะไรก็ได้ให้มัน ถ้าผมมองว่ามันเหมาะกับพวกสมมติผมสมมติให้เลขนี้เป็นงานช่างนะงานช่าง ถ้าอยู่สี่ตัวท้ายนะครับเป็นงานช่างนะ คุณคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเขาเอารถมาซ่อมคุณแล้วคุณรับปากคนสี่สามหกเก้ารับปากว่า โอเค ผมเห็นแล้ว ผมซ่อมได้ เมื่อไหร่ที่คนคนนี้บอกว่าซ่อมได้ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนเขาจะหาวิธีการทำให้มันสำเร็จ เออคนสี่สามหกเก้าเป็นแบบนั้น เมื่อไหร่รับปากปุ๊บทำ แล้วทำได้ด้วยจะซิกคำว่าซิกแซกก็คือต้องดัดแปลงนู่นนี่นั่นถึงแม้ว่าอะไรจะไม่มีก็พยายามดัดแปลงพยายามทำให้ได้ทำให้เกิดให้มันสำเร็จ นี่แหละคนสี่สามหกเก้าครับ จุดดีคือเก่งมากครับ หาวิธีการหลากหลายแล้ว คิดแบบจินตนาการว่าจะต้องยังไงจะแก้ไขยังไงแล้วถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นงานขายนะ ขายอะไรก็ได้ อ่าขายอะไรก็ได้ พร้อมที่จะฝึกและจะทำในสิ่งนั้น ที่เขารู้สึกว่าเขาตัดใจว่าอยากทำสิ่งนี้ เขาก็จะทำตั้งใจทำมันอยู่เรื่อย เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฝีมือฝีไม้ลายมืออยู่พอสมควรนะ แล้วถ้าเป็นตัวถ้าเป็นพนักงานบริษัทเงี้ยขึ้นเร็วมากเพราะคนชอบอ่ะ พนักงานชอบหมายถึงว่าเจ้าเอ่อเจ้าของบริษัทหรือหัวหน้าเจ้านายค่อนข้างชอบเพราะไอ้นี่มันทำทุกอย่าง เพื่อให้มันเพื่อให้งานมันสำเร็จใช่ไหมที่ผมเล่าไปเมื่อกี้มันทำทุกอย่างเลย นะครับแต่อย่างที่บอกไปว่าเลขทุกทุกทุกคลิปผมจะบอกว่าเลขมันบอกทางคนคนเดียวคือเจ้าชะตา ผมไม่สามารถบอกได้ว่าเลขกลุ่มเนี้ยมันจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีนะแต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นคนดีๆเลยเนี่ยอยู่ในศีลห้านู่นนี่นั่นไม่มีการแบบ อะไรไม่ดีอ่ะทำแต่เรื่องดีๆโหคนยิ่งชอบเลย ขยันครับขยันเป็นม้าเลยเนี่ยทำตลอดทำไงก็ได้มันเสร็จ นะครับแต่จุดด้อยก็คือบางทีนะด้วยความเป็นตัวเองสูงๆเนี่ย บางทีถ้าเกิดว่าถ้าไม่ใช่อะไรที่มันเป็นตัวเองหรือว่าอะไรที่ต้องไปทำงานร่วมกับคนอื่น มันจะดูขัดขัดกับชาวบ้านไปทั่ว ยกเว้นแต่ว่าชาวบ้านที่หรือว่าทีมงานที่ไปทำด้วยเนี่ย มันมันมีผลกับตัวเขาเองคือถ้าถ้าคนคนนี้อยู่กับทีมเราเนี่ย เราสบายแต่ถ้าทีมคนนี้คือมันต้องแข่งกับคนคนนี้เราอาจจะลำบากเพราะมันจะหาวิธีทางต่างๆเพื่อให้ตัวเองชนะเพื่อเอาตัวเองอะถูกไหม เออ มันจะเป็นประมาณนั้นแต่ถ้าถามว่าสำหรับคนใช้โอเคไหมโอเคทำไงก็ได้ให้มันแบบบรรลุ สู่เป้าหมายของตัวเองนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเนาะ ก็ลองพิจารณาดูว่าชอบหรือไม่ชอบนะสำหรับ นักเรียนที่ขอเข้ามานะครับอ่ะคราวนี้เรื่องเสริมเรื่องการเงิน หาเงินเก่งครับเก่งเต็มสิบให้สักแปด ให้สักแปดเรื่องแล้วเป็นเงินที่จับต้องได้นะ เก่งหาเก่งเก่งมากครับแปดถึงเก้าเลยแล้วกันนะครับ แต่วิธีการบริหารจัดการต้องระวังนะอันนี้ก็ใช้เป็นน้ำเหมือนกัน <laughs> ก็คือแต่ข้อดีของเขาคือเวลาที่เขาจะหมดเขารู้จักไปหามาไงเขาไม่ได้แบบว่ารอให้มันหมดไปเลย ก็คือเฮ้ยตังค์จะหมดแล้วต้องเร่งทำงานคือคือเป็นคนเป็นมนุษย์แบบหามาใช้ไปหามาใช้ไปเก็บไม่เก่งแต่หาเก่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหยุดหามันอาจจะมีฟุ่มเฟือยแบบมันจะมีแบบไม่ใช่ฟุ่มเฟือยดิ มันจะมีแบบเออหมุนไม่ทันบ้างอะไรเงี้ยเออแต่ถ้า แต่ถ้าเป็นอาการปกติหรือว่าคนสามารถควบคุมได้เนี่ยคือเป็นคนประเภทที่แบบหามาใช้มาในชีวิตประจำวันไม่มีติดขัดไม่มีขัดสน เพราะรู้จักวิธีหาเงินนะครับประมาณนั้นสำหรับเรื่องของการเงิน นะภาพรวมให้สัก ให้สัก เจ็ดจุดห้า แล้วกัน นะ <laughs> เจ็ดจุดห้า แล้วกัน นะครับสุดท้ายเรื่องของความรักเป็นคนตรงไปตรงมา อ่าตอนนี้ต้องรับให้ได้นะเพราะคนตรงไปตรงมาพูดอะไรเงี้ย ไม่ค่อยโรแมนติกแต่ถ้าถามว่าถ้าถามว่า คือถ้ามีจังหวะที่เขาอยากจะโรแมนติกเนี่ยโอ้เขาก็เต็มที่เหมือนกัน คือเป็นคนค่อนข้างจะอยากทำอะไรให้เซอร์ไพรส์แฟนเนี่ยก็ทำเลยเต็มที่ บางทีก็ปิดไม่ค่อยอยู่ เป็นคนเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยเก่ง แต่แบบแสดงความจริงใจออกตลอด นี่คือข้อดี แต่ข้อด้อยถือบางทีมันก็ดูแบบตรงๆไปหน่อย หวานน้อยนิดอะไรเงี้ย ประมาณนั้นอ่ะ คนไม่ค่อยไม่ค่อยแบบ กุ๊กกิ๊กไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่แล้วแต่คนชอบนะสไตล์แบบนี้ โอเค นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับ น่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยนะ ลองพิจารณากันดูนะครับ ว่าจะเข้ากับสิ่งที่เราศึกษาหรือเปล่านะไอ้ที่เราใช้หรือเปล่านะครับ โอเค สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube kruaek ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม